ผมยืนอยู่ที่ตลาดนะครับ หน้าปากทางแม่บ้านแม่อีไฮนะฮะ ตัวนี้เป็นจุดขายของนะฮะ ก็พาเพื่อนๆเข้าไปชมนะฮะ ว่าขายอะไรบ้างนะฮะ มีหน่อไม้ดองนะฮะ อันนี้หน่วยอย่างครับ เสาวรสกะถุงเท่าไหร่อะครับ
สิบบาท
ถุงสิบบาทเนาะ อ๋อ เสาวรสนะฮะ
เจ้าถุงละสิบบาท เสาวรสกระทกลกนะครับ
เสาวรสอันนี้อันนี้คือที่ที่กิน
เจ้า
ดิบอยู่แล้วเนาะ
เจ้า
มันมีสีอย่างบ้างครับ มี
มันจะเป็นสีม่วงอะเจ้า
อ๋อ สีม่วงเนาะ
มันเป็นพันธุ์ไทยพันธุ์ไทยนูเจ้า
อืมเสาวรส
ตอนแม่ เปิ้นหับเนี่ยไปขาย
ก็หมอไปนะ เดี๋ยวสักเดี๋ยวเดี๋ยวสักกรรมนะครับ
จ้ะ จ้ะเปิ้นมาเอาที่เนี่ยเป็นวัน จ้ะ อ่าเปิ้นเอามาขายถุงซาวสามถุงห้าสิบเจ้า
ครับผม ครับ เปิด อันนี้คือเปิดขายทุกวันวันค่ำเลยเนาะ
เจ้าตั้งแต่แปดเจ็ดแปดโมง
ก็ แล้วเลิกประมาณกี่โมงครับ
ประมาณหกโมงอะเจ้า
หกโมงแมลงเนาะ อ๋อ ได้มาแล้วกระทกลก <laughs> ได้มาแล้วนะครับ กระทกลกสองถุงก็ถุงละสิบบาทนะฮะ ถั่วนี่ก็ขายเป็นลิตรเนี่ยนะครับเนาะ
เจ้านี่ละสิบบาท
ลิตรละสิบบาทแล้วก็
เจ้า องุ่นโลหกสิบเจ้า
องุ่นก็ อ๋อโลหกสิบนะ เอากับเอาอันนี้ไปก่อน กระทกลกไปก่อน <laughs> ชมบรรยากาศนะครับ อันนี้ปลาแห้งนะฮะ ส่วนมากมีหน่อไม้ดองนะครับ มีเกี๊ยะนะ ไม้ไม้เกี๊ยะครับ นี่ครับ อ๋อ นี่หน่อ นี่หน่อครับเนี่ย หน่อไม่หวานอ๋อ ใหญ่เนาะ อืม อ๋อ
อ่ะขาดเท่าไหร่
ครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ผมพาเพื่อนได้ไปชมไกด์ไลน์นะครับ ได้กระทกลกมานะครับ ก็คงจะเหมือนกันเลยนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นไม้เกี้ย ในสนเกี้ยต่างๆนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆนะฮะ ผมชม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่เห็ด อืม เห็ดแปลกๆนะครับ ไม่ไม่รู้จักว่าเห็ดอะไรนะฮะ ทางเพื่อนได้ชม เห็ดอย่างป้าเหย เห็ดเห็ดอะไรอย่างก็ เปิ้ลเอาเปิ้ลเอาไปยังไงครับเนี่ย เปิ้ลไม่แก่งฮะ เอาใส่ต้มยำเหรอ
เอาต้มยำ
เอาต้มยำเหมือนเขายำจิ้นยำ
เอออย่างยำเฮ็ดเนี่ยยำเฮ็ดเฟือง
อ๋อ อืม แปลกๆเนาะ มาเคยหันมา <laughs> มาจ้างเอาไปอย่างพอดีมาแอลเนี่ยครับแต่ซื้อได้กระทกลกมา <laughs> ครับผมขอบคุณครับ เห็ด จั่นนะก็พาเพื่อนได้ชมบรรยากาศนะครับที่นี่ที่ที่นี่ก็คือ เป็นตลาดนะครับหน้าวัดแม่อีไฮเอง